โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดนี้กันนะคะไม่เคยมาเหมือนกัน ทั้งที่อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ ต้นเหตุก็คือ <laughs> สาเหตุก็คือเราไม่ได้อ่านแชทนะคะ พี่หน่อยบอกว่าวันนี้พระอาจารย์ไม่ได้มา แล้วก็เราก็ไปถึงบ้านพี่หน่อยแล้ว แล้วเพื่อที่จะรอใส่บาตรพระอาจารย์แต่ว่า พระอาจารย์ไม่ได้มาวันนี้แล้วก็พระไทยเราก็ไปไม่ทันด้วยนะคะ เราอุตส่าห์ทำอาหารมาสองชุดนะคะ แม่ทำให้ด้วย ทีนี้ก็เลยต้องตามหา เราเคยเห็นพระนะคะที่เดินบิณฑบาตละแวกนี้นะคะ ก็เลยเมื่อกี้จอดถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าพระท่านกลับวัดแล้ว เราก็เลยตามมาที่วัดนะคะ ไปกันค่ะ ดีว่าก็ดูสงบเพราะว่าพระก็ท่านดูสำรวมนะคะที่ที่เราเห็นเราก็เลยเลยมาที่จอดรถเอไปไหนเนาะศาลาไม่เคยมาจอดรถก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะนี่ก็อาหารที่เตรียมมาใส่บาตรวันนี้นะคะ เมนูเดิมคือแกงจืดนะเพราะวัตถุดิบเหลือจากเมื่อวานเดี๋ยวเราก็ไปในศาลากันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เก็บภาชนะนะคะ ซึ่งดูเรียบร้อยมาก เรามาเอาถาด แล้วก็มาถ้วยเพื่อที่จะไปใส่ข้าวนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ โอเคค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ออกมาเดินข้างนอกเพราะว่า ตอนนี้ก็คือรอพระท่านลงมาฉันจังหันนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ วัดเขากระจะ เพิ่งรู้ว่าเป็นสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนี่พระศิวลีนะคะ สาธุค่ะ ข้างหน้าศาลานะคะ เป็นพระศิวลี แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ พระอุปคุตค่ะ เราเพิ่งอ่านเรื่องของพระอุปคุตนะ ประวัติของท่านมา เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะ ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งตอนที่ไปซื้อหนังสือเรียน เตรียมให้เด็กในเทอมหน้านะ ก็ได้ฟังเรื่องราวของท่านมาได้อ่านนะคะ มาพอดีเลย นะคะ ตอนแรกก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงมีใบบัว ปกที่ศีรษะนะคะ ที่เศียรของท่านก็ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะ มีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ พระศิวลีซึ่งเป็น เอตทัคคะ อีกองค์หนึ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยยกย่องให้เป็นเลิศทางด้านเป็นผู้มีลาภมากนะคะ อ่า โอเค มีเวลาก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อีกเหมือนกันนะคะ ค่ะ ด้าน ซึ่งตอนที่เข้าไปนะคะ ก็ข้างในนะคะ ข้างในศาลาก็จะมี ก็จะมี อ่า รูปหล่อของ หลวงปู่เสานะคะ หลวงปู่มั่นนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงกำแพงนะคะ ก็จะมี รูปนะคะของ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น แล้วก็หลวงตามหาบัวค่ะ อืม ที่นี่รู้สึกแบบ อบอุ่นมากเลยนะคะ ปิติมาก เพราะว่าเราก็เพิ่งถวายนะคะ รูปหล่อของหลวงปู่เสา และแล้วก็หลวงตามหาบัวที่วัดป่าหนองไผ่นะคะ ที่ ที่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งก็มา ได้มาพบเจอที่นี่ก็ดีมากนะคะ ถือเป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่นี่สงบมากเลยค่ะ ก็เลยไม่อยากส่งเสียงดังนะคะ น่าจะกำลังก่อสร้างเลย เราจอดรถไว้ข้างหน้านู่นนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราไม่เคยเข้ามา ไม่ควรหวังสิ่งที่ยัง มาไม่ถึง แล้วก็มีข้างล่างก็จะมี คนที่เตรียมมาถวายสังฆทานคือมา ทำความสะอาดวัดเรา นะคะ นี่ก็คือหมาวัดนะคะ Temple Dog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  มาเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะ เมื่อกี้เราจอดรถไว้ตรงนู้นนะ ตรงนู้น นี่ก็เดินเข้ามานะคะ ก็เห็นพระกำลังกวาดลานวัดอยู่ แล้วก็มีพระเข้ามาถาม นะคะว่าเรา เพราะเราเห็นแบบดูเก๊ๆกังๆไม่เคยมานะไม่รู้จะไปไหน ก็เลยบอกว่ามาถวายจังหันท่านก็เลย ชี้ให้มาทางนี้นะคะ อันนี้ห้ามนะคะ ห้ามเด็ดขาดเรื่องพวกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ ที่นี่สะอาด เรียบร้อยมาก นะคะ บาปคือทุกข์สุข คือบุญ สตรีแต่งกายสุภาพไม่นุ่งสั้นสายเดี่ยวนะคะ ต้นโพ เมื่อกี้ถาม คุณนาที่จัดอาหารอยู่นะคะจะสำหรับสำหรับจังหัน บอกว่าพระจะลงมาประมาณแปดโมง นะเราก็เลยมีเวลาตอนนี้ นาฬิกาเราเนี่ยช้าไปประมาณห้านาทีเพราะฉะนั้นก็เลยประมาณ น่าจะสี่สิบห้าสิบนาทีอยู่ได้ นะคะก็เดี๋ยวตะเวนรอบๆเป็นห้องน้ำสุขานะคะ โอเค เมื่อกี้ข้างในศาลาเราไม่อยากพูดอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรบกวน เราก็เลยออกมาข้างนอก เราก็มาดูบรรยากาศรู้แล้วที่สถิตแห่งใหม่ของเรา นะซึ่งอยู่หลังบ้านเราเองนะคะเนี่ยอันนี้อยู่บนเขาใช่ไหมเนี่ยบ้านเราอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยซึ่งแต่ว่า เราอะขับรถไปบ้านเขาแค่เพื่อไปรอใส่บาตรพระอาจารย์ใช่ไหมคะเราไม่เคยเลยที่จะตรงขึ้นมาถนนเส้นนี้เลยเราอะจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก่อนตลอดก็เลยไม่เคยตรงมาถนนเส้นนี้ไม่เคยรู้ว่าไม่เคยรู้ว่ามีวัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งดีไหมไหมคะ ดูวิวก่อนเดี๋ยวภาพดูวิวตรงนี้ โอ้โห เห็นไหมคะเราอยู่บนเขานะคะ ไม่น่าเชื่อว่าบ้านของ Vimol ฉัตรนะคะ เดี๋ยวมองจากตรงนี้ไปจะเห็นไหม นะคะข้างล่างอยู่ข้างล่างเป็นใกล้ๆเองนะคะใกล้ๆบ้านเราเอง ขับรถมาไม่รู้ว่าจะถึงสามนาทีหรือเปล่า นะใกล้มากแต่ไม่เคยมานะคะนี่คือปากช่องนะคะ ภูเขา ไม่ได้ นี่รถเราจอดอยู่นู่นคันเดียว อ่าตึ้ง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 นู่น ตรงนั้นคือรถเราจอดอยู่ โอเค เดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้นกันค่ะ ไป มาแบบเท้าเปล่านะ เพราะที่นี่สะอาดมาก ไม่รู้ว่าอาณา บริเวณจะกว้างขนาดไหนนะคะ เขต คามวาสีหรือเปล่าเขาเรียกไม่แน่ใจ หลวงพ่อพุทธมงคล แล้วก็จะเป็นกุฏิพระด้วยตรงนั้น เราไม่ได้ถ่ายรูปเอียงนะ ที่เอียงเพราะว่าเป็นเขา แล้วก็จะสังเกตคือ ด้านข้างก็เป็นกุฏิพระนะคะเราก็จะไม่อยากรบกวนท่าน นะคะ นี่แหละนะคะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเดินลงตรงนี้ดีกว่าเดินลงไปตรงนี้ตอนที่เราขับรถขึ้นมา เพราะเรามีเวลาเหลือเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเราขับรถขึ้นเขามานิดนึง มีทางลงไป กำลังกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะดูว่ากำลังสร้างอะไรอยู่ นะคะเราจะได้ร่วมสร้างด้วยนิดๆหน่อยๆตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ที่เรามีนะคะ ไปกันค่ะ ยังค่ะ ขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ ขึ้นไปได้เหรอคะ
เดินอ้อมไปนี่ไง
อ๋อ โอเคค่ะ
เดินไปนี้ได้
อันนี้เป็นวิหารนะคะ วิหาร
ใช่เป็นวิหาร
ตอนนี้ก็คือ เรา มาร่วมสร้างได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้ โอ้ no hello นะคะ วิหาร เดี๋ยวไปขึ้นไปดู อ๋อ เห็นวิว จะเดินเข้าไปดู ระวังไม่ให้เหยียบตะปู สาธุสาธุ บรรยากาศนะ บรรยากาศ ว้าว ว้าวมาก เห็นวิว เห็นวิวของปากช่อง ต้องเดินแบบระมัดระวังมาก อย่าเหยียบตะปู ไป เดี๋ยวสักหน่อยจะเดินเข้าไปในศาลาแล้วค่ะ มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง น่าสนใจ เป็นบันไดลงไปนะคะ ทางเดิน หอระฆัง ค่ะ เราก็ถวายจังหันเรียบร้อยนะคะ พระท่านก็ให้พรเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเรานึกว่าจะประมาณแปด นาฬิกา แต่ว่าความจริงคือตั้งแต่ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนาที เรากำลังเดิน เดินดูเมื่อกี้เดินดูวิหารอยู่ที่กำลังสร้าง ก็เลยมีพี่มาตามพอดีนะที่พี่ที่เรามาเจอเป็นคนแรกที่วัดกำลังที่ทำจัดสำรับนะ ก็เลยเรียกให้เราเข้าไปนะ พอเข้าไปเสร็จนะเพราะเราบอกก่อนหน้านี้เราบอกพี่เขาว่าเรามาจากมหาสารคามนะ ทีนี้สงสัยพี่เขาไปบอกพระอาจารย์ที่อยู่ข้างในนะคะ ท่านก็เลยถามนะคะว่าอะไรไงท่านบอกว่าเราหน้าคุ้นนะเหมือนกับครูที่อยู่ที่ราชภัฏอ่านครราชสีมานะคะบอกว่าหน้าคล้ายกันท่านก็เลยถาม <laughs> นะคะแต่เราเราสอนโรงเรียนประถมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเมื่อกี้พี่ก็เขาก็ชวนทานข้าวต่อนะแต่ว่าเราก็บอกว่าเราต้องกลับไปที่บ้านเพราะว่าพ่อกับแม่รออยู่นะคะโอเคค่ะนี่แหละค่ะสัมภาระของดิฉันนิดหน่อยเป็นย่ามที่ชอบมากที่สุดหนึ่งร้อยบาท <laughs> ได้มาจากเชียงใหม่ตั้งนานแล้วแล้วก็ชอบมากนะคะเป็นย่ามคู่ใจโอเคค่ะวันนี้นะคะขอกลับบ้านนะแล้วก็ความสงบที่นี่นะคะเห็นไหมคะเงียบมากจะไม่อยากจะส่งเสียงดังรบกวนใครนะคะแต่ก็อดใจไม่ไหวที่ต้องอัดวิดีโอไว้โอเคนะคะวันนี้ขอลาไปนะกลับบ้านพร้อมกับบรรยากาศของที่นี่ค่ะต้นโพค่ะไปแล้วค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเช้าวันเสาร์ที่แปดนะคะเดือนเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะที่วัดป่าหนองกระจะหรือเปล่าชื่อว่ากระจะนะคะถ้าพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะที่อำเภอปากช่องค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะสวัสดีค่ะไปค่ะขอแถมนิดนึงนะคะก่อนกลับชื่อว่าที่นี่นะคะเมื่อกี้เราบอกชื่อผิดนะผิดนะคะวัดเขากะจะนะคะวัดเขากะจะโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวทีนี้เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพก่อนนะคะสาธุค่ะสาธุบุญแล้วก็สาธุบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญไม่วันนี้วันนี้โชคดีได้มาที่สงบแห่งใหม่ที่เราค้นพบวันนี้นะคะหลังจากที่มาที่นี่นานแต่ไม่เคยขับมาถึงเส้นนี้สักทีเพราะว่าเราจะเลี้ยวซ้ายก่อนเพื่อที่จะไปใส่บาตรพระอาจารย์ชยสาโรนะคะก็คือขับเลยมานิดนึงก็จะเจอวัดนี้แล้วค่ะซึ่งเราไม่เคยมาเส้นนี้เลยนะคะก็วันนี้ก็เป็นวันที่โชคดีนะคะไม่เสียแรงนะที่เมื่อเช้าลุกมาตีสามนะคะแล้วก็ตีสี่ก็ได้มาเดินจงกรมเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะโดยประมาณนั้นหนึ่งชั่วโมงกว่าด้วยนะก็สาธุค่ะวันนี้จะเป็นวันที่ดีแน่นอนค่ะวันนี้มีแพลนมากมายนะคะเดี๋ยวจะไปวัดกับพ่อด้วยนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย